ก็อยากให้มีการพัฒนาแถวริมเมยนะคะ เพราะว่า เอ่อที่ตรงนั้นคือมันสกปรกมากแล้วแบบมีนักท่องเที่ยวข้ามไปเที่ยวแบบเมยวดีเยอะมาก ก็อยากให้มีการพัฒนาทำความสะอาดให้นักท่องเที่ยวเพื่อความสะดวกแล้วก็ มีความสะอาดมากขึ้นนะคะ
สิ่งที่ต้องการให้ประเทศไทยอนุรักษ์นะเรื่องแรกธรรมชาติเกี่ยวกับการใช้ ประเภทว่าสมมตินะอย่างเช่นว่าแก๊สธรรมชาติ หรือว่าก๊าซธรรมชาติที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของทุกวันเนี่ยทำไม ทุกวันเนี่ยเราจะต้องอาศัยเกี่ยวกับพวกธรรมชาตินี่เยอะ
พัฒนานี่คิดว่าเราน่าจะพัฒนาที่บุคลากร ที่คนนะครับเอาง่ายๆคือคนดีกว่า คือเน้นให้การศึกษา เน้นให้การศึกษาเนี่ยครับ ถ้าคนมันทำเป็น คนทำได้อะไรอะไรมันก็พัฒนามาเองครับ แต่เราพัฒนาเทคโนโลยีนี่มันก็ใช่ครับแต่ แต่ถ้าเรามาเน้นพัฒนาคนเนี่ยสอนให้รู้เรื่อง หลายๆเรื่องนะครับคือเน้นคนก่อนดีกว่า
ก็การศึกษาลูกไหม ที่สำคัญที่สุดนะก็ต้องการศึกษาแหละเพราะว่ามันก็จะพาให้ประเทศเจริญรุดหน้าไปได้มันก็ต้องการศึกษาอันดับแรกก่อน
มีเรื่องการค้าขาย เศรษฐกิจ พอเพียง
อยากให้อนุรักษ์เออทาง ป่าไม้ ให้มันเป็นธรรมชาตินะ อยากให้มีป่าไม้เยอะๆ
อนุรักษ์ก็คืออนุรักษ์ไอ้พวกต้นไม้ ต้นไม้พวกอะไรแบบนี้
แล้วก็อยากให้อนุรักษ์เนี่ยบ้านเรือนเก่าๆเอาไว้เนี่ย คงเอาไว้แบบเดิม
คำว่ามีการพัฒนาเนาะแต่ว่าอย่าง อย่าง อย่างความคิดของลุงเนาะเอา ก็สภาพอย่างเราเป็นประชาชนอ่ะ อยากให้พัฒนาทางด้าน ให้ดูแลคนจนบ้างอะไรบ้าง เพราะความเหลื่อมล้ำการเอารัดเอาเปรียบเนี่ย มันมีสูงมากเลย
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้ เอ่อให้คงที่ให้เหมือนเดิมอ่ะ
พวกสัตว์ป่าอะไรพวกนี้เนาะ
พัฒนา ตาม วิสัยทัศน์ที่เรากำหนดขึ้น วิสัยทัศน์ ของเราก็คือวัฒนธรรมนำการค้า วัฒนธรรม ครอบคลุมอะไรบ้าง วัฒนธรรมก็คือครอบคลุมวิถีชีวิตชุมชน ศิลปะสถาปัตย์ชุมชน ประวัติศาสตร์ชุมชน
การมีวัฒนธรรมอ่ะอย่างคุณจะพัฒนาเนี่ยทำให้คนมีวัฒนธรรม
ก็คืออนุรักษ์ในเรื่องของการใช้เกษตรอินทรีย์อะค่ะ ซึ่งเกษตรอินทรีย์ปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมคะในสวนของเกษตรกรเองนะคะได้เริ่มมีการปรับใช้นะคะจากการ ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะการใช้สารเคมีนะคะ หันมาใช้เกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้น
ที่บ้านเรามีอะไร
เป็นปูตัวเล็กๆเนี่ยเขาชอบไป แบบปูตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็ไปวางอวนแล้วมันก็ติดมาอะไรเงี้ยก็อยากให้ ให้มันโตอีกสักหน่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้ให้ให้มันโตให้มันมีลูกออกหลานเยอะๆอะ
อนุรักษ์ก็ ของไทยๆเรานี่แหละเพราะเดี๋ยวนี้เด็กปัจจุบันก็ไม่ค่อยจะนั่นกันแล้วส่วนมากก็ไป เกาหลีกันมั่งอะไรกันมั่งอะนะ ของไทยๆลุงไม่ค่อยเห็นมีเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันมันจะเกิดจากว่า
โอ้
เด็กเองที่มีสื่อที่มัน เป็นลักษณะอย่างที่ลุงว่าก็คือสื่อมันอาจจะชักนำเด็กไป
โหใช่ครับ
ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นมันจะไปโทษแต่เด็กอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่เราก็ต้องพัฒนาบ้านเมืองเราก็คือวัฒนธรรมประเพณีของเราละให้มันนั่นไว้
อนุรักษ์เรื่องเนี่ยในอ่าวเนี่ยเรื่องการทำมาหากิน
โห
ทุกอย่างเลยที่ว่ามันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนในบริเวณเนี่ยที่ว่าจะมีของกินที่ว่าเราจะทำมันยังไงได้ให้มันอยู่นานๆไปจนลูกหลานเราอ่ะ
อ๋อ แบบว่าอนุรักษ์และพัฒนาให้มันเกิดความยั่งยืนใช่ป่ะครับ
เออเออ
ไม้กล้วยไม้อะไรเนี่ย ก็เป็นเกี่ยวกับพวกขยะอะไรเนี่ยมลพิษอ่ะ
อยากให้ช่วยกัน รัก
ช่วย
รักษาไว้
ใช่ การปลูกต้นไม้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือไม่ใช่ว่าจะต้องมามีที่ดินแปลงใหญ่ๆเราปลูกใส่กระถางเล็กๆก็ได้
ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์สิ่งเดิมและพัฒนาสิ่งใหม่ในประเทศไทยไปด้วยกัน ความยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของประเทศไทยตลอดไป